คืนนั้นเป็นคืนที่อากาศเย็นยะเยือก ถึงแม้จะอยู่ในตึกโรงพยาบาลเก่าที่กำลังจะถูกทุบทิ้ง ผมก็ยังรู้สึกหนาวจับใจ ผมเป็นแม่บ้านกะดึก ต้องมาทำความสะอาดปีกอาคารที่ไม่มีใครใช้แล้วแห่งนี้ มันวังเวงจนน่าขนลุก ยิ่งดึกยิ่งเงียบจนรู้สึกได้ถึงความวังเวงที่กัดกินเข้ามา งานของผมคือการดูแลความสะอาดในห้องโถงกว้างๆ และตามห้องผู้ป่วยร้างที่ปิดตายไปนานแล้ว ผมเคยคิดว่าคงไม่มีอะไรหรอก แค่ตึกเก่าๆทรุดโทรม แต่แล้วคืนหนึ่ง ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป ผมเริ่มเห็นไฟในบางห้องกระพริบเอง ทั้งที่ไม่มีใครเปิด บางครั้งก็ได้กลิ่นยาฆ่าเชื้อผสมกับกลิ่นอับๆ เหมือนของเก่า ทั้งที่ผมเพิ่งทำความสะอาดไปหยกๆ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมเจอชุดคนไข้พับไว้อย่างเรียบร้อย บนเตียงที่ว่างเปล่าในวอร์ดที่ไร้คน มันทำให้ผมสงสัยว่าใครเข้ามาทำอะไร ที่ปลายทางเดินที่มืดสนิท มีบางสิ่งบางอย่างกำลังเคลื่อนที่อย่างเชื่องช้า ผมมองไปก็ไม่เห็นใคร แต่การเคลื่อนไหวนั้นก็ไม่ได้หายไปง่ายๆ มันยังวนเวียนอยู่แถวๆนั้น คืนนั้นผมกวาดพื้นไป ใจก็เต้นระรัวไป จนกระทั่งผมกำลังกวาดพื้นอยู่หน้าห้องฉุกเฉินเก่าที่ถูกปิดตาย จู่ๆก็รู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ผมเงยหน้าขึ้นมา เห็นร่างเลือนลางของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอยืนอยู่ตรงนั้น สวมชุดคนไข้ซีดขาว และดูอ่อนแรงมาก เธอมีสีหน้าสับสนและหม่นหมอง เหมือนกำลังหาอะไรบางอย่าง เธอเดินช้าๆผ่านผมไป โดยไม่มองมาทางผมเลย สายตาของเธอมุ่งตรงไปที่ประตูทางออกเก่าๆ ที่ตอนนี้เหลือเพียงผนังคอนกรีตเรียบๆ ผมยืนนิ่งเหมือนถูกสาป ขนลุกซู่ไปทั้งตัว พอเธอเดินทะลุผนังตรงนั้นหายไป ผมถึงได้รู้ว่านั่นไม่ใช่คน และเธอยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ เพื่อหาทางกลับบ้านที่ไม่มีอยู่จริงอีกต่อไป ตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่เคยกล้าอยู่คนเดียวในปีกอาคารนั้นอีกเลย ความรู้สึกหดหู่และสงสารยังคงติดอยู่ในใจ เหมือนวิญญาณของผู้ป่วยคนนั้นยังคงเฝ้ารอคอยที่จะได้กลับไปสู่โลกที่เธอจากมา